บ่อยาก
เออบ่อยากก็บ่อยากก็คุ้มเข้ามาเด้อ ไปเลี้ยงงัวนะบ่บ่มาง่ายนะคันบ่บ่าย
สบายดีเด้อพี่น้องบ่สุขุสุคนที่มาเบิ่งมาชมทักทายสบายดีเด้อ ทีมงานสามเพิ่นก็มาเฮ็ดงานแล้วปะลุงเลิกงานแล้ว สามก็มา เพิ่นก็ได้อาหาร
ให้เท้ายากเข้า
นกให้ สามโตวไว้ละ เด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเช้านำกันเด้อเสนอเมนูลาบหมู
น้ำก็มาก
ลาบหมู ลาบหมู
ลาบหมูน้ำตกเกิน
น้ำบ่มี
น้ำแห้ง กัวกุ้ง
ติบข้าวให้นะ เนาะ
มาแม่มาปั้น
มาเหลืองหัวหึง
อืม มา
ปั่นเลย
ล้างมือเด้อเนื้อดีดเด้อ
เผาเด้เอาไปแล้วบ่
ปั้นเด้อ มากินเด้อ
หน่อย
เออกินจักหน่อยกันยังดี เพกหน่อยเฮาก็ตื่นแต่เช้าโอ้โหป้าทาหยกขาทานอนเหยียดลงแน่ลูก อืม รับขากรับแน่แล้วเพกหน่อยเฮา ราคาปิดนมได้สะ นุ่งกินตา
เขาบ่มีตังค์หายเนาะ
อย่าไป
เขาบ่ได้เนาะ
มาเด้อลีด
มาเด้อดิ
มาเด้อ
นั่งยิ้มเปื่อย
สบายดีป่าลุง
สบายดีเด้อพี่น้อง
มาที่พี่น้องกินข้าวเด้อ
สบายดีป่าลุงมากินข้าวนำกันเด้อจ้าป่าลุงมากินข้าวสารนำกันเด้อจ้าป่าลุง
จ้ามื้อนี้สองเท้าเพิ่นไทยทานเด้อจ้า ทานมาได้มื้อนี้
ใครทานกุ้ง
เออใส่คู่มือแล้วบ่บัดนี้ ถ้าบางมือคือบ่เห็นใส่
กินข้าวเฮียนใส่บ่
ไปส่งไปโรงเรียนไปแถวสด
อืม
จอย
ต้มวงกินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ไปหนึ่งแก้วให้หน่อย
น้องดีดมาเด้อผู้อยู่ตู้ผู้ผู้น้องดีด
อืม
แล้วสิจ้างได้ได้
ถ้าเบิ่งสิลกคนเมื่อยอยู่ <coughs> จังสิกินมันก็จะมันมามันมันแล้ว
ที่ทอดกิน แซ่บแล้วมันอยู่ป่าบ่ได้อยู่บ้าน
อืม หากินธรรมชาตินะ ธรรมชาตินี่กินแต่ของเราแหละ กองอยู่
น้อยหน่อยมารับมากินกุ้งแล้ว
อืมจริงเนี่ยถึงวันซึกมา อืม มันมาควมหามัน ถึงนั้นถึง
มันให้มันท้องเพื่อ
กุ้งคือตัวใหญ่กว่าว่านนะ
อืม
แต่บ่หลาย เนาะ ให้มัน
เขาเขาลืมมาแล้วมันยังแข็งเนาะ
เนี่ยคน
กูคืออยู่ ก็บ่ลงที่กูก็ได้แค่นี้บักน่ะเขาไปแล้วก็ยาแล้วเนาะเดี๋ยวสิเพิ่นสิพากันมาลูกมาหนึ่งเขาว่าเอ้า ดังไฟแล้วมาหาเขามาเจอบ่มีโอ้ยคิดทานไว้อีกบัดนี้ มามาเขาซะก่อน
มันลืมแล้วต้มน้ำร้อนลวก จังมา
มันจะละไว้บ่
อืมมามันจะนุ่ม ต้มน้ำร้อนแล้วก็ลวกเลยมาข้าวหนึ่ง
มันยัง
กระเด้งอะไร
กูบ่ได้หัวแล้วจะมันขึ้น
ไข่กุ้ง
ตื่นน้ำมันนึงอีกเห็นปีกแล้วก็ตื่นอีก
อืมไข่กุ้งอ่ะ กุ้งไข่
แต่เก่ากูถามมาข่าวอยู่นั่นเถอะ
มาก็บ่ ขึ้นเงินไปแล้วมาเลยวะ
เอามาหน่อยขึ้นค่ะ ก็พยายามกดนม
เขาเข้ามา
ไข่กุ้ง
อืม
เฮ้ย
ถึงเขามันยังนิดหน่อย
กินยัง
เอ๊ะ
เขายังเลย กับไก่
นี่คือไข่ก็ไก่
อืม
อืม
คือไข่ก็ไก่
อืม
อาหารนี่เอง
ไก่
มีหมูเนาะ
มีมือว่าเลย
ได้เอาตับมาหันมาทำไง
ไก่ก็มากินน้ำเนาะ
เอาแบ่งตับมันมาให้ทำโอ้เป็นแค่ร้านเฉยเลย
ใช่
ไป
เข็ม เราอยู่จมจมแล้วกับแท่ง เราแท่งลูกแท่งร้านเลยเหรอ
อืม
อืมจมไปสุดทั้งคน จมสร้างจม
เอามามาครับเราหอมมันสิว่าบ่
อืม
ไม่เป็นแบบเป็นตัวปลาหรอ
แล้วมันทำไปลักทีเรา
มันบ่เห็นหอมเหรอ
อืม
ทำหน่อยเนี่ย
เจอปากเปรี้ยวหมาเนาะ
อืม
เราติดหนา
จะเคยหยำหมาที่ เรายังเราบ่หยำ
พอช่วยน้องเที่ยวหมาบ่คง
อืม ซื้อมาพูดมาแล้วครับ มาพูดจะทำอย่างนั้น เอาตู้เย็นไว้ให้ หาเอาเด้อมากิดาน่ะลิศท่านอยากกินน่ะแล้วไปได้
ที่ได้เขาจะคิดแล้ว
อืมเขาอยากหาเอา นี่มันเปิดอยู่ก็โทรศัพท์
อ่ะเอ้ยมีคนมาส่งบะ
อืม มันอย่างมาก
เขาส่งเขาส่งพ่อพระช่วยเขากับแม่
ใช่
มันอย่างมาก
ใช่มาชงกันทีมันก็อย่างเองมัน ใช่ป่ะ เราว่าบ่
ใช่ใช่ป่ะ
บอกเอง เพื่อนเขามาชงแล้วบ่จ้ะสองตีนนะฮะบ่
อ๋อเนาะ
แต่ว่ามีคนมาส่งเจ้าอ่ะ
เขาว่ามีคนมาส่งแล้วบ่เขาว่าบ่มีกว่า สองตีนมันอะไรอย่าง แล้วจะมาส่ง
เอาก็อย่างเย็น บริเทคานบ่
อืม ขายของกบ
ไม่เห็นหัวกันไดอยู่เนี่ย
เฮ้ยอะไรกันซ้
เออ อาบอกประกาศก็ได้ก็จองก่อนนะ <laughs> เรียกเฉยเดี๋ยวยังเล็ก
ยอดหน้าต่าง
ำไม่ใช่พืช ไม่ใช่มันหนึ่งแล้ว เพชรบ่เลย
เฮ้
เพชรตัวได้น่ะเต่าไป
เฮ้
เฮ้ยมึงเรา
เขากินนั่นลาบลาบนก
ไว้ก่อนลุง
ฮะเด้อแกงถั่ว ฮะเด้อบักแตงบักถั่วบักกีดา
ไป
เด้อลูกนะ
เขาจากน้ำมันเขา
เก็บปะ ไม่ได้กินเลย
ห้ามที่ดอกที่ได้เขาอยากห้าว ให้สองอย่างเลย มันเขาอยู่เขาแล้วนี้แบบมันเขาบ่อยากเข้าได้แล้วยากันเลย
ฮะ
มันเจ็บท้อง
จะนะ
อืม มันสั่งเขาก็ฉมมาเลยมันฉมอยู่
ให้มันสุกๆลายเดหวาน
อืม เมื่อวานก็ยังได้ช่องกันหน่อยกูพอเราไปหาเลย
ให้ไป
บ้านอย่างนี้ท้องสมา มันชื่นอยู่บ่ บ้านเนาะ เจ็บท้องอยู่
ตกไปโอ้แซ่บบ่เห็นคน
พระตาดีก็ได้หน่อยชุกมัน
นี่ฮะคุณเด้อ
นอนเดินมันเย็นขยะ ขยะมันเย็นก็เอา
อืมเพื่อนก็มี
หน่อยที่จะตำกันเด้อ เอาไปน้อง
อะไรเย็นเด้อ
มาเบิ่งเด็กๆปีนต้นมักสีดา
อืมเห็นแล้ว
อ่าเถอะมักสีดาพี่น้องเอ้ยว้าถูหน่วยใหญ่ได้ลงเนยใส่เบิ่งให้ปลาลุงเบิ่งแหน่
อู้เห็นแล้วโอ้ย
เอาไปแล้วกินให้เบิดเด้อ
อืมอืมอะไร
ให้ไปโยนถิ่มได้
ได้มาสุก ให้
มีได้บักซุกผู้ให้ใช้เนยให้ใช้
ลูก ให้เนอะ
ให้เนยนะ อ่าเนยก็ได้หน่วยบักใหญ่หนึ่งผู้ ไปเลยรับผิดชอบเด้อกินให้เบิดเด้อของไผของมันเด้อ
ข้างมาไหนก็มัน
อืมแซ่บบ่เนย
เอาเลยนี่
อืม แซ่บบ่แซ่บบ่ นี่เนยเอาให้แน่นี่หมากนี่
ให้บลักกัดวะ
นี่เนย ยิบให้แน่นี่งานนี่ นี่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 
ตกก
ไอ้จังหมากแล้วนะซะ
เจอ หมากนึง
เด้นี่ นี่
เฮ้
นี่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 
นี่
เออนั่นแหละหมากที่ใช้น่ะพ่อเอาหมากเดียวพ่อกินบ่เบิด
อ่ะ
โยนมา โอ้ยตกขี้ดินคือเก่าหน่อยเอ้ย โอ้ยคุณพร้อมกันสามคนผู้
สิบ่ฮักมันสิบ่ฮักบ่
บ่ยิกเด้อบ่ยิก
นอนมันเกลือขมาให้กูแน่เถอะ มาตักเอาตักมันคือแน่นี่ตะโก้เลยตักยายเลย
เออ
เอา นั่นแหละ
หืมบ่บ่ ไผเอาละรับผิดชอบโลกของไผของมันโลก กินเบิดเด้อ โห
เขาจะซื้อรสดีเขาจะกอดแจไปกิน
กินน้ำเด้อ ให้อีกก็ใช่ละ
เนี่ย
กินน้ำเด้อ
อืมหวานหวาน
อืมจังบังไงไงอืม อืม ดีดีละดีละพลิกสิเอาอืม ดี อืม
ก้อยแจ่วก่อน
เออก็ต้องกินนะ
ก้อยแจ่วนะว่าแจ่วคุ้ม
เอาอย่าดีนะเลย
เดี๋ยวไปเต้นนะงามสีดาแล้วสิหักนะโอ้ยลงมาลงมา คุณพ่อกันท้องทำคน พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งมาชม เฮ้ยหน่อยหน่อยนี่ก็แซ่บเด้อนะ สุกคือกันเด้อ สีดาใจขาวนะจ๊ะเนี่ยอืม สั่นมัน